มาจ้ะ ส้มตำอีกแล้ว ว่างก็ได้กิน ไม่ว่างก็ไม่ได้กิน ว่างก็จะได้กินแบบนี้แหละ ชอบมาก ชอบส้มตำแบบมอเตอร์ไซค์หรือรถเข็นอะไรเงี้ยทุกคน มันเลิศปลาร้ามาถึง มากินด้วยกัน มีหลายอย่างมาก มีหลายอย่างมาก แค่สีส้มตำก็รู้แล้วว่าเลิศนี่มีนี่ด้วย ปลาส้ม ปลาส้มชิ้นโตๆ แล้วก็ปลาดุก ตัวใหญ่ๆ หนูชอบมากที่เขาเอาตะไคร้ยัดอย่างเงี้ยทุกคน แล้วขาไก่หนึ่งขา แล้วก็ปีกหนึ่งปีก ตอนแรกบอกให้แม่เขาเอาปีกสองอัน แต่แม่น่าจะยินผิด ได้ยินผิด ก็เลยหยิบ หยิบขามาหนึ่งปีกหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร ส้มตำอร่อย เราไม่งอนแม่ค้าหรอก ตำปูปลาร้าใส่ถั่วลิสงด้วย อืม อือหือ อร่อยเหมือนเดิม ช่วงนี้ยืดผมลูกค้า เจอแต่ลูกค้าที่ทำเคมีทับถมมา เคยฟอกมาทำไฮไลท์มาทำสีมาเยอะๆเงี้ย มันยืดไม่ได้นะทุกคน ถ้าจะยืดผมอ่ะ อย่า อย่าไปทำพวกฟอกผม ไฮไลท์ผม หรือทำสีหนักๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเคมีทับถมมันจะทำให้ มันจะทำให้แบบการทำการยืดครั้งต่อไปของเราอ่ะ มันจะทำไม่ได้อืมปลาร้าหึงมาก <coughs> ได้ข้าวเหนียวมาสองห่อ ดู อื้อหือ ปลาดุกหวานมาก แมงวัน มาจากไหนเนาะ เดี๋ยวได้ตีกันแน่ ตีกับแมงวัน ไก่ เจ้าเนี้ยหมักหมักดี ทั้งไก่ทั้งปลาดุกเลย ปกติหนูเป็นคนกินยากมากนะทุกคน ปลาดงปลาดุกนี่ก็ไม่ค่อยกินนะ แต่มาเจอเจ้าเนี้ยแหละ เขาหมักไม่คาวอ่ะ อร่อยอ่ะ เวลาได้กินของอร่อยอร่อยอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า ทำงานแล้วมันรู้สึกแบบ เอาข้าวเหนียวจ้ำเมอนี่มะ อืม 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 แดดดีมากวันนี้ <coughs> ไปตลาดมีคนแซว อันนี้กินคนเดียวเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ กินคนเดียว อยู่คนเดียวจริงเหรอ จริงค่ะ <laughs> คนแถวนี้เขาจะชอบแซว <coughs> ทำไมไม่หาแฟน บอกไม่เอาค่ะ ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ ปลาส้ม นี่ สี่สิบบาท สี่สิบบาท คุณลุงน่ารักมาก ขายอยู่หน้าวัดหลวงปู่สวง บอกลุงว่า เอาตรงพุงมันนะ เอาตรงพุงมันนะลุง อืม ชีวิตดีดี นี่แหละเขาเรียกว่าความสุข ทำงาน หาเงิน และซื้อสิ่งที่ตัวเองชอบและอยากได้ โดยไม่รบกวน รบกวนเงินเก็บของตัวเองและ ไม่รบกวนผู้อื่น อืม ปลาส้มกำลังดี อยากกินอ๊อกป่าเนาะทุกคน อยากกินอักป่า อักป่าของภาคเหนือ กินเข้าไป อืม ท้องปลาดุก อืม อืม เธอดูมันมันดิ เป็นคนชอบกินมะเขือเทศ ตั้งแต่เด็กไม่กินผักนะทุกคน โตมาชอบกินผักเฉยเลย ผักอะไรก็ชอบ ผักขมก็ชอบ อืม มาเจ้าสกกำก่อน บางคนว่ากินไม่เรียบร้อยเลย อยากดูช่องเรียบร้อยเรียบร้อยก็มี อันนี้กินเนาะ กินคนเดียวอ่ะ ไม่ได้กินกับใคร ถ้าเป็นสถานที่ดีๆก็จะกินเรียบร้อยอยู่ อันนี้มันเป็นฟีลบ้านๆนะบ้านตัวเองอ่ะทุกคน ก็กินแบบนี้แหละ อร่อยดี ขนมจีนเส้นอ้วนๆ อืม ความฝันคือ อยากมีสามีที่ทำกับข้าวอร่อยๆ แล้วก็ ตำส้มตำเก่งๆ แล้วกินส้มตำแข่งกันอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> น้ำปลาร้าหม้อหม้อ <coughs> ภาคเหนือเขาเรียกว่าตำมะเตด บางคนก็ห้องตำส้ม บางคนก็ห้องตำมะเตด ภาคเหนือนะฮะ มากินตำมะเตดกันเนี่ย ย่างกินแมลงตำมะเตด อืม มันเลิศอ่ะ อยากกินมาสองสามวันละ เสร็จลูกค้าเย็นตลอด ก็เลยไม่ได้ออกไปซื้อ เพราะว่า ร้านเนี้ย เที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ไม่มีแล้วนะ หมดทั้งไก่ทั้งส้มตำเลย ก็เลยอด อดรอ <coughs> รออีกวันนึงค่อยไปกิน หืม ปลาดุกแล้วใส่ตะไคร้อย่างเงี้ยหอม อันนี้คงยังไม่กิน เก็บไปกินตอนเย็น ขาใหญ่มาก เอาไปเวฟกินตอนเย็น จะกินส้มตำให้หมด ถ้ากินไก่เดี๋ยวมันจะกินส้มตำให้หมด ตอนนี้บอกเลยเผ็ดมาก เตรียมของแก้เผ็ดมาแล้ว กล้วยกล้วยอ่าธัญพืชของพี่สาวหนู ชิ้นใหญ่มาก กล่องละห้าสิบบาทนะทุกคน กล่องละห้าสิบบาท ใครอยากได้ เดี๋ยวหนูวางช่องทางติดต่อ ไว้ข้างล่าง แต่ใจเย็นๆนิดนึงนะ กล้วยมันรอสุกด้วยบางทีอ่ะ เนี่ยพี่สาวหนูเขาทำมา นี่กล้วยอันนี้ฉ่ำมาก เนี่ย ฉ่ำมาก กล่องละห้าสิบบาท ห้าสิบบาท เดี๋ยวหนูจะทิ้ง ช่องทางติดต่อแม่ค้าให้ข้างล่าง แก้เผ็ดดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เนี่ย ทำใหม่ๆสดๆวันต่อวัน หนูลงคลิปให้นางไปรอบที่แล้ว ไม่ถึงสองวันเนี่ยนางขายได้ร้อยกว่ากล่องแล้ว อืม แบบนี้ก็มี อืม ฝากอุดหนุนพี่สาวหนูด้วยนะครับทุกคนค่ะ มันขยันมาก นางอยู่เชียงราย นางทำสดๆแล้วส่ง อันเนี้ย หวานแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรนะ อร่อย ยุงกัดกระเทยอีกแล้ว ยุงชอบกัดกระเทย เดี๋ยวก่อนนะ ขอพัดยุงก่อน บางทีอยากตีกับมันนะยุงเนาะ ถ้าจับมาได้จะตีกับมัน กัดอะไรนักหนา อร่อยอ่ะ นางสั่งมาให้หกกล่อง ผ่านมาสองวันกับสามวัน หมดไปละสามกล่อง เหลือสามกล่อง เผ็ด แต่ก็จะกินให้หมด เพราะว่าอยากกินมาหลายวันแล้วส้มตำอ่ะ มื้อนี้ใช้เงินไป ร้อยกว่าบาทเองค่ะ กินหรูบ้าง กินอย่างนี้บ้าง อยู่หรูบ้าง ไปหมด ไปทุกได้สถานที่ อยู่กับความเป็นจริง ไม่มีใครจะไปกินข้าวห้างทุกวันหรอกทุกคน ไม่มีใครจะไปอยู่หรูหราได้ทุกวันหรอก อยู่แบบคนรวย ใช้ชีวิตแบบคนรวย ไม่มีทางรวย หาเงินให้เหมือนคนรวย แต่ใช้ชีวิตให้เหมือนคนจน จะรวย จริงๆ หนูเห็นกับตาละ หลายคน คนใกล้ตัว ใช้ชีวิตยิ่งกว่าคนหาเงินได้เยอะๆ แต่ไม่มีเงินเก็บ ติดหนี้ติดสิน ไปกู้ไปยืมเขา แต่บางอีกคนหนึ่งหาเงินได้แบบโหมหาศาล แต่ใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาธรรมดาติดดิน แต่โคตรจะรวยเลย ใช้ชาตินี้เท่าไหร่ก็ไม่หมด นี่แหละ เรามองชีวิตคนใกล้ตัวเป็นครูเรา เอาไว้สอนเรา เอาไว้เตือนตัวเอง เผ็ด เผ็ดมาก แล้วยุงก็กัดด้วย บ้านหนูมันมีต้นไม้เยอะทุกคน ยุงก็เลยเยอะ กี่นาทีละ สิบสามนาทีละ วันนี้อยู่นานแล้วเนี่ย อื้อหือ ไก่ก็อร่อย แต่หนูเป็นคนที่ไม่กินน้ำจิ้มนะ เป็นคนไม่ชอบกินน้ำจิ้ม ลูกชิ้นเหมือนกัน เป็นคนไม่ค่อยกินน้ำจิ้ม เผ็ด <coughs> อยากกินแกงเห็ดถอบเนาะ เห็ดถอบออกแล้วนะทุกคน เห็ดถอบ เห็ดถอบ ถ้ามีคนมาเม้นบอกว่ากินไม่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวฉันจะอย่ามาดัดจริตนะ อยากให้ฉันกินสวยๆ ก็ไปดูตอนที่ฉันไปอยู่กับที่หรูๆนู่น มันก็มีคลิปที่กินแบบเรียบร้อยก็มี แต่อันนี้คือแบบ ชิลๆบ้านๆนะ อยากกินแบบเนี้ย อยากกินมืออะ ตอนเด็กๆโตมาแบบนี้ไง พ่อแม่ไม่ได้ประดิษฐ์ประดอย เพราะว่าเกิดมาในครอบครัวที่จน มีอะไรก็กินตามมีตามเกิด ไข่สองลูกแบ่งกันสามคนเงี้ย ปลาดุกล้ำล้ำ <coughs> ตำส้มกันล้ำมาเนี่ย ข้าวเหนียวหมดไปครึ่งห่อ ช่วงนี้พยายามจะไม่กินข้าวเหนียว จะไม่ค่อยกินข้าวเยอะ กินกับเอา <coughs> แล้วก็ไม่กินน้ำตาล ไม่กินชาไข่มุก ไม่กินอะไรที่เป็นเค้กอะไรเงี้ย งดหมดเลยหนูอะ กินเป็นพวกเนี้ย กินข้าวได้ แต่จะไม่กินพวกน้ำตาล ไม่กินของหวาน <coughs> แต่น้ำหนักมันก็ไม่ได้ลงทีเดียวนะทุกคน แต่ว่ามันเบาตัวขึ้น อาการปวดเข่าหายไป อร่อยอ่ะ ปลาดุกอ่ะ ดูดิ เอามันไปปล่อยดีไหม เอ็นดูมัน <laughs> บางคนก็บอกว่าปล่อยปลาดุกห้ามกินปลาดุกไม่เกี่ยวหรอก ปล่อยส่วนปล่อยกินส่วนกิน กี่นาทีละสิบหกนาทีละ หนูไปแล้วนะทุกคนมันยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปมันยาวไป สภาพช่างไม่ไหวนะวันเนี้ยโทรมมาก แต่ก็อยากมาอัดคลิปเพราะว่าคิดถึง อยากเมามอยด้วย อยากมีคนนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนด้วย <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคนค่ะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณที่มารับชมทุกๆคลิปของหนูแล้วขอบคุณที่มา support หนูตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณไม่รู้จะทำยังไงก็คือขอบคุณขอบคุณนะคะไปละ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า